โอ้ย ขมไหลใจ มาครับผม กินข้าวแลงแซ่บๆ นำกันครับ มื้อนี้บ่ได้พ้อกันหลายมื้อหลายเว็นนะครับเนาะ มามื้อนี้เป็นลาบแหลวครับผม ลาบแหลว ลาบเตี้ย ลาบเหนียว ทางบ้านพี่น้องเอิ้นว่าจั่งใดแหน่เนาะครับเนาะ คอมเมนต์เข้ามาเล่นนำกันแหน่เด้อครับเด้อ <laughs> แล้วแต่พื้นที่เนาะครับเนาะ เมนูนี่ก็ได้ อื้อหือ ความผักเต็มหน้า ลาบนี้มาเด็ดอยู่เนาะ มาคุยนำกันนะครับเด้อ แซ่บๆ ครับผม อื้อหือ โอ้ นี่ ผักพระเอกของงาน ผักกะเดาครับผม คุย อื้อหือ ครับ อื้อหือ ขม กินกับผักกาดดอกเฮา เบิ่ง ก็บ่ได้เล่นดินมาเนาะครับเนาะ ข้าวได้ติดมือผม อื้อหือ พี่น้องได้หยังกินกับข้าวแลงนะครับเนาะ มื้อนี้ มากินข้าวแลงนำกันนะครับเด้อ อื้อหือ สุดยอดอีหลีครับ กว่าจะได้กิน ตำลาบกับคนลาบจนกล้ามขึ้น ผมเป็นผู้ตำ แม่เป็นผู้คน ว้าว เอาบังสันครับผม เกือบครึ่งชั่วโมงซ้ำจะได้เป็นลาบนะครับ เกลือขึ้นดัง ครับ คนลาบจนปวดแขน เอาบังสันครับผม นี่ ผักพระเอกในงาน กับลาบเตี้ย ลาบแหลว ทางบ้านพี่น้องเอิ้นลาบหยังครับ <laughs> โอ้ ขมไหลใจ เดี๋ยว มือผมก็ได้ มือแตกเหือบเลยบ่ เข้าแล้วติดนะ ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ จ้ะ โอ้ เข้าติดมือ เอาทางทีดีกว่า ความเก็บมาหลายหลาย กินอยู่ดอกดำหน่วย <laughs> แต่ว่าตัวนี้คือกว่าครับ ตัวนี้ออกหวาน ตัวนี้ขมดีหลาย ขมปึ๊ดเลย โอ้ย เข่าก็ได้ มันเป็นนำเข่าหรือเป็นนำมือข้อยหรอก มันติดไหลติดเดียว คุยครับ เอาไปขั่วอีกนะครับเนาะ ผู้ใดบ่มักแบบสุกๆ ดิบๆ นี่จักหน่อยเอาไปขั่วมันสุกครับผม แซ่บคือกัน